สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หลังจากที่ทรัมป์นะครับเข้าสาบานตนนะรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐนะครับผมก็เริ่มหวนกลับมาวิเคราะห์ภาพรวมนะครับไม่ได้มองแค่นะโฟกัสเล็กๆมองภาพรวมใหญ่ทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่นะ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยไปโฟกัสนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลก สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่านะการที่ทรัมป์ comeback มาพร้อมกับนะเรียกว่ารอดพ้นจากการลอบสังหารเนี่ย โดยเขาเชื่อว่านะสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยนะครับประทานให้เขาคือให้เขามาทำหน้าที่นะสร้างอเมริกาให้ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง นะอันนี้น่าสนใจเพราะผมมองว่าถ้าไม่ใช่เป็นความจริงเนี่ย โลกของ โลกของความหลงโลกของคนหลงเนี่ยนะครับ นะไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเนี่ยในสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะสร้างปัญหาและทำลายตัวเองนะ การมาของทรัมป์ในสมัยที่สองนะครับเพื่อสานต่อ America First แล้วก็ Make America Great Again เนี่ยหลังผ่านการลอบสังหารมาเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ยิ่งสร้างความมั่นใจให้ทรัมป์นะครับว่าเขาถูกเลือกมานะโดยให้ให้เขากลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ให้อเมริกาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งนี้นะครับเรียกว่าความจริงหรือว่าความหลง ไม่ตัดสินนะแต่ผลมันแตกต่างกัน โลกของคนหลงเนี่ยคนที่ไม่สนใจวิธีการแล้วก็ผิดศีลธรรม กับกรอกโกหกหลอกลวงเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปัจเจกบุคคลองค์กรหรือรัฐประเทศเนี่ย นะโดยที่มีความหลงเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะเทพเจ้าก็ดีพระเจ้าก็ดีนะเป็นผู้หนุนหลังเราอยู่ การที่เรานะรอดพ้นอุบัติเหตุต่างๆรอดพ้นจากการลอบสังหาร เราจะต้องสามารถทำได้เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังเราอยู่ ถามว่านั่นคือเรื่องจริงหรือว่าเป็นความหลง อันนี้ก็ตอบไม่ได้แต่ที่รู้แน่ๆคือมันขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเองว่าเจ้าตัวเนี่ยสิ่งที่จะทำต่อไปคือมันอยู่กับความจริงหรือความหลง ถ้าอยู่กับความหลงแล้วพินาศหายนะแน่นอน นะ เพราะว่าบุคคลนั้นเนี่ย อาจจะไม่สนใจวิธีการนะ เขาจะคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนเขาอยู่ นะเขาอาจจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาบรรลุผล กลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ยบนความลุ่มหลงย่อมตามมาสุดท้ายด้วยความพินาศหายนะความขัดแย้งและสงครามแน่นอนที่สุด ซึ่งสิ่งนี้ต้องติดตามดูนะผมยังไม่สรุปนะ ว่าทรัมป์เนี่ย มีเทพ นะมีพระเจ้ามาช่วยเขาจริงหรือไม่จริง แต่สิ่งที่ผมจะดูต่อไปก็คือว่าทรัมป์เนี่ยทำภายใต้ศีลธรรม นะหรือว่าทำภายใต้กิเลสตัณหาเสียมากกว่า เพราะว่าผลแตกต่างกัน นะถ้าทำด้วยความหลง สุดท้ายจะเกิดความพินาศหายนะความขัดแย้งและสงครามมาแน่นอนเพราะว่าโลกของคนหลงนะครับไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ สุดท้ายก็จะทำลายตัวเองทำลายกันเองในที่สุด ก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า ทำเนี่ยมาเพราะว่าความจริงหรือความหลงนะครับ ซึ่งมีผลแตกต่างกันนะ ติดตามดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเราอย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะก่อนที่เขาจะทำอะไรขึ้นมา มีเวลาสี่ปี นะเช่นเดียวกันนะครับปูตินก็เหมือนกันก็จะคิดว่าพระเจ้า นะหนุนหลังเขาหรือเปล่า นะก็อาจจะเชื่อกันไปอิหร่านเนี้ยเชื่อว่านะพระเจ้าหนุนหลังเขาหรือเปล่าซึ่งสิ่งที่ตามมาเนี่ยทุกคนมีพระเจ้าหมดเลย ทุกคนเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังตัวเองหมดเลย ที่แท้แล้วเป็นความจริงหรือเป็นความหลง นั่นแหละครับมันจะนำไปสู่ ความพินาศและหายนะของโลกได้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าเป็นความจริงมันจะไม่เกิด แต่เกิดเป็นความหลงเนี่ย มันจะเกิดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ